สวัสดีครับ ผู้สนใจแล้วก็นักเรียนทุกๆท่าน อตอนนี้ทบทวนในตอนที่สี่นะครับ คืออทบทวนในตอนที่ห้าสินะ ครูจะ เล่นการบ้าน ที่ครูบอก โดเร นะที่เราเรียนตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ อ่าตอนนี้มือซ้ายก็คืออย่างนี้ อ่าคลิปนี้ครูจะมาสอน เกี่ยวกับ velocity คือน้ำหนักที่ลงไป นะครับ หากคีย์บอร์ดของใครมี velocity ในระบบนี้จะแพงนิดนึงนะครับ จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ ในการเล่น อาจจะเป็นเล่นโน้ตเล่นในความรู้สึกจะต้องมีหนักมีเบาไม่ไม่ไม่ว่าจะเป็นการเล่นดนตรีหรือว่าการร้องเพลงนะครับ อ่าจะต้องมีหนักมีเบาเพื่อแสดงถึงอารมณ์นะครับ ก็ เหมือนกับเขาสมมุติว่าเราเล่นโน้ตเนี่ยก็เหมือนกับเขาสั่งให้เราพิมพ์อะ เราต้องพิมพ์ว่าอย่างนั้นพิมพ์พิมพ์อย่างนี้ นะเล่นตัวโดนานเท่าไหร่ ปนกับการนับจังหวะนะครับการเล่นโน้ตเนี่ยผมไม่ได้เน้นสำหรับการเล่นโน้ตคืออีกหน่อยก็จะแนะนำในการเล่นโน้ตเหมือนกันแต่ว่า ผมจะแนะนำในการเล่นในความเข้าใจดนตรีอย่างลึกซึ้งแบบ by heart มากกว่านะครับ คือให้ท่านเข้าใจและ โน้ตเป็นส่วนประกอบ ให้ท่านหาครูอีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาสอนวิธีเล่นโน้ตให้ท่าน อันนั้นเป็นทางเป็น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 อะไรที่ ดีนะครับผมว่าจะได้รู้จักทั้งสองอย่างคือการดนตรีรู้จักดนตรีอย่างแท้จริงทั้งไม่ว่าจะเล่นตามที่เขาบังคับเรา การเล่นโน้ตมีประโยชน์ยังไงหนึ่งสามารถเล่นเพลงที่เราไม่รู้จักได้ การเล่นโน้ตมีประโยชน์ประโยชน์อย่างนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ประการที่สองคือ เล่นโน้ต โดย เพลงนั้นโดยที่ไม่ลืมเลยไม่ลืมเพลงนั้นหมายความว่ามีโน้ตบังคับไว้ ประโยชน์ที่แท้จริงอีกข้อที่สามก็คือ การเล่น ดนตรีตามโน้ตมีประโยชน์คือเล่นดนตรีตั้งแต่สองชิ้นขึ้นไปอย่างมีระเบียบ และเป็นไปตามแบบแผนที่ผู้ arrange arrange มานะครับ ตั้งแต่จะไม่ว่าจะเป็นสองชิ้น สามชิ้นสิบหกชิ้นแปดชิ้นหรือร้อยชิ้นสามารถเล่นพร้อมกันอย่าง ไพเราะเพราะพริ้งได้ นะครับ อ่าตอนนี้อย่าลืมนะครับที่ครูสอนอ่า นี่ครับเพิ่มหนักเบาลงไปนะครับ อย่างเงี้ย อ่าแล้วพบกัน คลิปหน้าครับสวัสดีครับ